หลักคำสอนพระพุทธเจ้าไปกันหมดแล้วว่าอะไรจริงไม่จริง แค่เรื่องศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์ยังแยกแยะกันไม่ได้ทุกวันนี้ ไปกันเพ้อเจ้อเพ้อเจ้อไปเรื่อยเปื่อยไปหมด จนคนเอาความจริงมาพูดแล้วรับไม่ได้ก็โจมตีด่าทอต่อว่าใส่ร้ายป้ายสี ขุดคุยอดีต วุ่นวายไปหมด จนเป็นปัญหาสังคม แตกแยกเนี่ยไม่ได้แตกแยกที่กูแหละแตกแยกที่พวกมึงนั่นแหละ พวกมึงคนที่พยายามจะทำให้แตกแยกไม่ใช่กู กูพูดไปตามเหตุพวกมึงก็ไปยุยงให้ชาวบ้านมารวมตัวรวมกลุ่มกันเพื่อต่อต้านกูอย่างเงี้ยเรียกว่าแตกแยกใครเป็นคนทำกูถามแค่นี้
นะครับโรงเรียนธนวันครับ English School
อ๋อโรงเรียนธนวัน
เป็น
English School
โรงเรียนกวดวิชานายร้อยจริงด้วย
อ๋อโรงเรียนกวดวิชาในร้อย โอเค แล้วทำไมเมื่อกี้มันบอกว่ามีม.2 ด้วยวะ
มัวเปล่า
หรือมันคนละโรงเรียนวะ
หรือมันมีชื่อโรงเรียนชื่อวันธนาจริงๆ
อาจารย์ล้มละลายต้องทำยังไง ก็ไม่ต้องทำอะไรมึงก็ใช้หนี้ไปตามเหตุตามปัจจัย จะต้องทำอะไรอะ ล้มละลายก็ไม่ได้มีอะไรวิเศษวิโสล้มละลายก็ไม่ได้มีอะไรทุเรศทุลังไม่ได้มีอะไรชั่วช้าสามานล้มละลายก็คือล้มละลาย ล้มละลายก็คือการพิทักษ์ทรัพย์ ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้เลยพิทักษ์ทรัพย์ อ้าว
มันห้ามพูดหรือเปล่าครับอาจารย์ระวัง
ฮะ
มันอาจจะห้ามพูดหรือเปล่า
ใคร
ไอ้คำว่าล้มละลายนะครับ
พูดได้พี่
ที่ไหนห้ามพูด
ไม่ได้นะ
TikTok เหรอ
เผื่อ
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน
ไว้ เผื่อไว้เฉยๆครับ
อาจารย์พูดเป็นสายยันได้ไหมคะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮัลโหลครับ
กูไม่อยากพูด
อันนี้เป็นนักเรียนชั้นไหนนะครับ
อาจารย์เบียร์มีเงินเยอะ
อ๋อมีม.4 ม.5 ม.6 แล้วก็ม.2 ม.3 อย่างละ50คนครับอาจารย์
นั่นไงว่าแล้วเชียวว่าทำไมเด็กม.2 มันพูด
เห็นเด็กนักเรียนพูดอยู่ในไลฟ์สดลอย อันนี้กี่คนครับคนฟัง400ครับอาจารย์ อ๋อก็4 5 6ก็อย่างชั้นละ100ครับอาจารย์ม.2 ม.3ก็ อย่างละ50ครับ
ผมคือเสนองกระช่องโลก
ครึ่งชั่วโมงถึงพี่
ผู้วิเศษของโลกนี้ครับ
ครึ่งชั่วโมง
ใช่โลกมึงคือโลกศรีธัญญาไง
ครึ่งชั่วโมง ตอนนี้อยู่ส่ง location ให้หน่อยครับพี่
อาจารย์เห็นคลิปพระทำพิธีสาปแช่งยังครับโอ้ยเขาออกข่าวไปไหนตอนไหนแล้วเขามาสัมภาษณ์กูไปไหนตอนไหนแล้วมึงไปอยู่ไหนมาเนี่ยทำไมอาจารย์ถึงดัง
ยี่สิบยี่สิบ 20 นาที
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมกูดัง
ออกมาเลยนะพี่ ออกมาเลยนะ มาแล้ว
ปากดีนะแน่นอน กูต้องปากดีอยู่แล้วแน่นอน
ตอนนี้เหมือน คุณเจมส์คุณวิวัฒน์เขากำลังไอ้นี่นะอาจารย์
นะ
พยูน รอเลย
อุ้ย มีกระดาษทิชชู่เปียกไหม
มีครับ
เพื่ออาจารย์สำรองไม่เอามาเนาะ
ไม่ได้เอามาด้วย
แก้วนี่ตอนหลังต้องหาแบบกันกระชอกมั้งเนี่ย
<laughs> ก็มีเขื่อนด้านหน้าอาจารย์ มีเขื่อนตรงปากแก้ว
รถมันเขย่ามากนะเวลานี่มันกระชอก ขอบคุณจ้ะ อาจารย์เบียร์วันนี้ขอถ่ายรูปด้วยนะคะมึงเป็นใครเนี่ย โรงเรียนผู้ชายใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ใช่วันนี้ครับเพราะมัน
แล้วมึงเป็นผู้หญิงมึงจะมาขอกูถ่ายรูปเรื่องอะไรเนี่ย
เขาเป็นเจ้าหน้าที่เหรอครับหรือคร
เป็นครูเหรอ
ู
แล้วครูสารแหน่อะไรมานั่งฟังกูไลฟ์สดเดี๋ยวไปสอนนักเรียนเหรอป่านนี้แล้วเนี่ย ปากขนาดนี้น้ำซิกจะแซ่บขนาดไหนรอซื้อได้เลยจ้า แซ่บมากแซ่บลืมแซ่บเวอร์ กูบอกเลย ทำงานแล้วเจริญสติปัฏฐานอยู่ตลอดแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งจิตมัน มีคำว่าเราต้องทำตัวเหมือนน้ำอุ่น อะไรของมึงวะ วันอาทิตย์อาจารย์ วันอาทิตย์แล้วยังไงล่ะกูกำลังจะไปบรรยายที่โรงเรียนเนี่ยกับวันอาทิตย์เนี่ยตอนนี้กูกำลังจะไปบรรยายที่โรงเรียนเนี่ย ทำไมวันอาทิตย์ก็เปิดพิเศษไม่ได้หรือไง โรงเรียนกวดวิชาเข้านักเรียนในร้อยเนี่ยกูกำลังไปเนี่ย หมายถึงวันอาทิตย์ครูเขาหยุดเขาจะหยุดอะไรก็บอกกูบอกว่ากำลังจะไปเนี่ย โอ้ย กูพูดถึงเฉพาะโรงเรียนนี้เขาบอกเขาจะขอกูถ่ายรูป มึงนี่มันก็สารแหน่จริงๆรู้สู่รู้ไปหมดทุกเรื่อง รู้เก่ง ครูหยุดวันอาทิตย์ก็กูพูดอยู่ว่ากูกำลังจะไปบรรยายที่โรงเรียนเนี่ย มันจะหยุดหาอะไรแล้วถ้าหยุดแล้วกูจะไปบรรยายใครล่ะบรรยายผีเหรอบรรยายหมาในโรงเรียนเหรอ พูดไม่คิดก็กูพูดอยู่ว่ากูกำลังจะไปโรงเรียนเนี่ย โอ้ย สันขวานไม่ฟัง เขาหมายถึงตัวเขาค่ะอาจารย์สารแหนอีกแล้วเดี๋ยวจะโดนอีกตัวนึงอีกสารแหนอีก
ออกมาฝนจะตกไหมครับ
อย่าโมโหตอนเช้าค่ะไม่เฮงกูเฮงไปประจำเลยแหละ ทุกวันนี้ทัวร์กูลงฉ่ำมากเนี่ยไม่เฮงเหรอ คนรู้จักกูเนี่ยตอนนี้มหาศาลมากจากทัวร์ลงกูเนี่ยจากไม่มีใครรู้จักก็มารู้จักเพราะทัวร์ลงกูเนี่ยเอาอะไรมาไม่เฮงก่อน กูนี่ยิ่งกว่ามหาเฮงอีกกูจะบอกให้ยิ่งด่ายิ่งเฮงกูเนี่ย มึงอย่ามามีความอย่าพึ่งปากหมดอาจารย์บอกว่าอย่าพึ่งปากหมด เดี๋ยวแอดมินโดนอีกคนนึงอีก กูเพิ่งพูดไปแบบว่าอย่าพึ่งปากหมุดถ้ายังไม่พูด แม่ แต่ละคนแต่ละคนนี่นะฟังจริงจริง
กุ้งนางเหรอครับอาจารย์
เอ้ยกุ้งนาง
โดนซะบ้าง
บอกว่าอย่าปากหมุดอย่าพึ่งปาก บอกว่ารอพูดตอนไหนค่อยปาก โดนหมดนะวันเนี้ย หนูอยากมียอดขายดีบ้างตั้งใจทำมาหากินสิจ๊ะ ทำการตลาดเข้าไปทำอะไรเข้าไปเดี๋ยวมันก็ขายดีหาวิธีในการขาย ถ้าหากพระไม่ค่อยจะมีไวยาวัจกรคอยช่วยแล้วพระใช้เงินเองด้วยการซื้อของหรือไปโรงพยาบาลผิดไหมผิดสิจ๊ะ เฮ้ยมันเปิดฟังอยู่ปะเนี่ย ไอพีไก่กุ้งอ่ะมันเปิดฟังอยู่ปะเนี่ย
ต้องได้ยินต้องเปิดเดี๋ยวไม่จะปักหมุดได้ยังไงครับ
ต้องฟังดิอาจารย์ถ้าไม่ฟังจะ ถ้าไม่ฟังจะอยู่ในถ้าไม่อยู่ในไลฟ์จะเปิดหมดได้ไง อาจารย์
ไม่มันเปิดเสียงหรือเปล่า มันยังปักไม่เลิกเลยเนี่ยไอ้กุ้งปักเสร็จไอ้พีปักต่อ
ใครครับ
นี่มันเปิดเสียงฟังครับปะเนี่ยบอกว่าอย่าพึ่งปากหมดได้ฟังไหมเนี่ย มันดูไลฟ์สดอย่างเดียวแต่ไม่ได้ฟังเสียงเหรอ หนูอยากเลิกกินปลาท่องโกทำไงดีคะมึงก็ไม่ต้องไปซื้อมาแดกสิ มันก็แค่นั้นน่ะ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องฝากใครซื้อ แค่ปลาท่องโกมึงยังเลิกแดกไม่ได้เลยโอ้ยตาย ปัญหาเยอะแม้กระทั่งเรื่องแดกนะพวกมึงเนี่ย โอ้ยวันวันหนึ่งกูจะเจออะไรบ้างเนี่ยวันนี้กูต้องเจออะไรบ้างเนี่ย พวกมึงเนี่ยให้กูแบบสบายอกสบายใจบ้างเถอะดราม่ากูเนี่ยทุกวันนี้ก็มากมายมหาศาลกูจะต้องเผชิญกับทนายเอ่ยจะต้องจะเผชิญกับพระเอ่ยจะต้องเผชิญกับ แก๊งอัพน้ำหมาก ไม้เท้าเอ่ยกูยังต้องมาเจอกับอะไรอีกเนี่ยแต่ละวัน จะเลิกแดกปาท่องโก๋เลิกยังไงโอ้ยตายชีวิต เฮ้ยทำไมมันยังปักอยู่เลยอ่ะ
ใช่
กุ้งนาง
นะครับพี่เหรอ
กุ้งนาง
กุ้งนาง
ผมโทรไปหาเขาแล้วเนี่ย
หรือว่ามันตั้งอัตโนมัติได้วะ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับอาจารย์
อาจจะทำงานอยู่ก็เลยปิดเสียง
เป็นไปได้ใช่เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ฟังเสียง
เดี๋ยวพิมพ์บอกเขาก็ได้ครับอาจารย์
ปักอ๋อปักตอนอาจารย์กำลังพูดอยู่หมายถึงพูดถึงเรื่องที่ปากจะ
อาจารย์พูดว่าอะไรโอ้ย อาจารย์พูดว่าให้ปักเฉพาะตอนอาจารย์พูดเรื่องปฏิบัติ ค่อยปักหมุดเรื่องนั้นโอ้ยตาย
เขามองเขาฟังคิดว่า ช่วงที่อาจารย์กำลังพูดตอบถามอยู่เนี่ยค่อยฝากตอนนั้นเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้อ่านไงหมายถึงกำลังอาจารย์กำลังตอบคำถามแล้ว
มันก็แบบเดิมสิถ้างั้นน่ะไม่งั้นอาจารย์จะให้เลิกปักหมุดทำไมล่ะ ปกติเราก็ปักหมุดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเวลาอาจารย์พูดอาจารย์ก็เลยบอกว่าอย่าพึ่งปักหมุดรออาจารย์พูดก็คือรออาจารย์พูดเรื่องหมุดก่อนค่อยปัก คือปักหมุดเราปักหมุดปฏิบัติใช่ไหมอาจารย์เลยบอกว่ารออาจารย์พูดเรื่องปฏิบัติก่อนค่อยปักเพราะมันดันคำถามออกหมดตอนเนี้ยเวลาปักทีมันดันคำถามหลุดทีนึงให้หยุดปักหมุดก่อน รออาจารย์พูดเรื่องที่จะให้ปักหมุดค่อยปักหมุดเรื่องที่พูด โอ้ยตายแล้วกูแอดมินกู ว่าต้องพาแอดมินมาอบรมปฏิบัติที่บ้านครูลิลลี่ทีนะมั้งเนี่ยกูว่า
ครับ
ดูข่าวพุทธอิสระไหมครับไม่ได้ดูจ้า
อ๋อเขาพูดถึงอาจารย์
เขาพูดถึงอาจารย์เหรอ
ครับ
พูดเรื่องอะไรอ่ะ
พูดในทางที่ดีครับ
อ๋อพูดในทางที่ดี สาธุอนุโมทนาด้วยจ้าคือถ้าใครพูดถึงกูในทางที่ดีกูจะอนุโมทนาแต่ถ้าใครด่ากูกูด่ากลับ ถ้าตรงไปตรงมาไงด่ากูกูก็ด่ากลับไงชมกูกูก็ชมกลับก็แค่นั้นเอง
หรือเปล่าไปกรองดูอีกทีดิ
อ๋อรู้เปล่าไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูก็ไม่ได้ฟัง
แล้วไปกรองดูอีกทีนึง เพราะเป็นช่องไทยนิวไง
อ๋อ
ไม่แน่ใจถ้าเป็นไทยนิวลงนี่ไม่แน่ใจ แต่เหมือนจะพาดหัวมาดีนะครับอาจารย์
อืม